สวัสดีครับโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้านวันนี้นะครับโค้ชบอยอยู่ที่นวมินทร์ร้อยเก้าจะพามาเปิดบ้านหลังนี้กันครับเปิดกันสดๆข้างในเป็นยังไงบอกก่อนไม่รู้เหมือนกันอยากรู้ไปดูพร้อมๆกันครับมาทรัพย์ตัวนี้เพิ่งประมูลได้นะครับหมาดๆเลยอ่ะทีมงานเปิดเลยนะครับด่านแรกครับด่านแรก ด่านแรกก่อนครับโดยทั่วไปจะเจอด่านแรก อ่าเปิดกันสดๆเลยครับ มาครับมามามาดูพร้อมกันอ่ะทีมงานดันติดต้นไม้ จะติด มา มาดูกันต่อครับเปิดกันสดๆอุ้ยยาวมาอีกด่านหนึ่งครับ อืม อันนี้น้ำจิ้ม มาครับมามาดูกันสดๆหน้าตาเป็นยังไง มาลุ้นกันเชิญครับเชิญเชิญ โอ้ สภาพบ้านดีอยู่เลยนะครับ แต่แค่ว่ามันไม่มีคนอยู่ปุ๊บเนี่ยฝ้าเฟอร์พังหมดแล้ว แต่ในบ้านสวยมากมีเคาน์เตอร์ครัวด้วยโอ้ยครัวอย่างจ้า โอ้ครัวสวยมากครับ โอ้โห ถูกหวยครับถูกหวยครัวสวยมาก สภาพบ้านดีอยู่เลย นะครับสภาพบ้านมีห้องน้ำ มาดูกันสดๆครับมาดูกันสดๆ โอ้ห้องน้ำก็สวย หลังคาพัง นะครับหลังคาพังฝ้าทะลุ แต่ครัวเคยยังดีอยู่เลยครับนี่บิวครัว สภาพดีอยู่เลย โอเค เป็นสภาพแบบนี้สองนอน สองนอนครับสองนอนโอ้ บ้านสวยมากนะครับสภาพบ้านดีมากเลยสวยๆนะครับ นี่อีกหนึ่งนอนนะครับสองนอน โอ้ มีห้องมีตู้ด้วยสภาพดีมาก นี่คือทรัพย์ประมูลนะครับที่โค้ชบอยเพิ่งประมูลได้นะครับเมื่อ ต้นเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะมีเวลามาดูนะครับอันนี้อะไรครับพี่มอส
มันเป็นห้องเก็บของครับ
อ๋อเป็นห้องเก็บของอ่าเป็นห้องเก็บของ เราเจอสองนอน สองนอนหนึ่งน้ำ อันนี้ไม่มีห้องน้ำ อ่าอันนี้น่าจะต้องทำห้องน้ำ สองนอน หนึ่งห้องน้ำตรงนู้น นะครับหนึ่งครัวแล้วก็หนึ่งโถงนี่ถือว่าโอเคนะครับสวยมากบ้านหลังนี้บอกก่อน layout เดี๋ยวเรารื้อเลยครับพื้นพื้นเรารื้อออกหมดปุ๊บเดี๋ยวเราเก็บกวาดทำความสะอาดแล้วมาดูวันที่เสร็จนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงวันนี้พามาดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับทรัพย์ประมูลบอกก่อนบ้านนี้สี่สิบตารางวาด้วยนะครับใครมองหาบ้านเดี่ยวโซนนวมินทร์ ฝากติดตามบ้านหลังนี้เดี๋ยวโค้ชบอยจะเสกให้สวยแบบไหน bye bye see you.